นี่เป็นสัญญาณหนึ่งที่น่าจับตานะครับหลังหลายคนเนี่ยกังวลเรื่องของเงินเฟ้อที่มาแรงกว่าที่คาดนะครับมุ่งเอาเงินเนี่ยไล่ซื้อทองคำนะฮะไล่ซื้อบิตคอยน์ราคาพุ่งทะยานเลยเกิดอะไรขึ้นทำไมบางคนบอกว่าตุลานี้อาจจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปที่ชวนคุยนะครับหลังจากที่ราคาบิตคอยน์และก็ทองคำด้วยนะโดยเฉพาะทองคำนะครับดีดแรงในช่วงนี้ครับสำคัญเลยคนที่ตามช่องนี้มาก็จะรู้นะว่าเราคุยกันถึงเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจมาโดยตลอดนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าราคาตลาดหุ้นเนี่ยก็พุ่งสูงพุ่งสูงเอาถึงแม้ว่าพื้นฐานต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่ดูเหมือนว่าจะมีผู้คนนะนักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะหวาดกลัวนะครับทั้ง2อย่างเลย1ครับคือเรื่องของเงินเฟ้อครับและ2นะครับเป็นเรื่องของการเกิดวิกฤต crisis นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาให้เหตุผลว่ามันมีเรื่องของปริมาณหนี้ที่เติบโตสูงขึ้นนะครับมีความอ่อนไหวด้านเศรษฐกิจอย่างเช่นตัว Evergrande Group อะไรต่างๆที่มันจะลากทุกอย่างให้ร่วงลงไปนะครับการเกิดโควิดการไม่หมุนเวียนของเงินอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งคนที่พูดนี่คือคุณโรเบิร์ตคิโยสกินะแล้วเขาบอกเลยว่าเฮ้ยตุลาเนี่ยอาจจะได้เห็นการพังทลายของเศรษฐกิจนะครับแหมก็กล่าวเกินนะฮะถือว่าฟันธงนะครับไม่กลัวหน้าแหกกันเลยนะครับแปลว่าตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเดือนตุลาเนี่ยมีอีเวนต์สำคัญคือ 1 เงินเฟ้อนะครับที่มาแรงแน่ๆนะครับ2ครับอาจจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจด้วยนะครับด้วยตัวเลขอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกมานะครับเดี๋ยวเอาทีละประเด็นก่อนนะครับอย่างแรกเนี่ยถ้าเราดูเรื่องของราคานะครับตลาดหุ้นใน NASDAQ เนี่ยนะฮะพวกดาวโจนส์ S&P เนี่ยก็ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ย่ออยู่นะครับซึ่งหากมองแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตามที่คุณโรเบิร์ตบอกก็ได้นะครับเพราะว่าคนหลายคนอาจจะกังวลเรื่องของราคาหุ้นที่แพงเกินไปประกอบกับว่าอาจจะเกิดวิกฤตหรือความเสี่ยงในตลาดหุ้นก็ได้ครับแต่นอกจากความหวาดกลัวเรื่องของตลาดหุ้นจะ crash อะไรต่างๆนานาแล้วครับหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อถูกไหมฮะที่เราคุยกันมาโดยตลอดนะครับซึ่งหลังๆคุณจะเห็นภาพของคุณเจอโรมพาวเวลได้ออกมาบอกว่าเงินเฟ้ออาจจะแรงกว่าคาดนะครับเนื่องจากเรื่องของ supply shock นะฮะที่เกิดการเปิดเมืองเนี่ยแต่ว่าไม่มีสินค้ามาทันแล้วกันเนาะจากการหมุนอะไรเงี้ยเพราะสินค้ามันผลิตได้ช้าได้ยากก็จึงเห็นว่าราคาเนี่ยอาจจะเติบโตนะสินค้าต่างๆจะเติบโตขึ้นพร้อมกับราคาน้ำมันนะครับซึ่งจากการวิตกกังวลเรื่องของอัตราเงินเฟ้อต่างๆนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะโกเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยก็ดีดสูงขึ้นเลยนะครับก็ไม่รู้จะเรียกว่าดีดสูงขึ้นไหมเพราะว่ามันก็ย่อลงมาเยอะนะฮะแต่ถ้านับในช่วงเวลาวันสองวันนี้ก็เรียกว่าดีดสูงแต่เดือนตุลาคมวันที่1เนี่ยขึ้นเลยนะครับพร้อมๆกับตลาดพวกคริปโตเคอเรนซีนะที่มีการเติบโตเขียวเข้มขจีเลยนะครับโดยเฉพาะบิตคอยน์เนี่ยนะฮะก็ดีดสูงไปกว่า 40,000 เคยไปถึง 48,000 เหรียญด้วยครับผมชี้แจงคุณเห็นภาพอย่างนี้ก่อนครับว่าปกติเนี่ยนะครับตัว Bitcoin เนี่ยก็จะมีตลาดของมันเอง มีความผันผวนของตัวมันเองโดยที่ไม่ได้อ้างอะไรอิงอะไรมากมายนะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการ correlation กับตลาดหุ้นนะเช่นตลาดหุ้นเติบโตเนี่ยนะครับบิตคอยน์เองหรือคริปโตเองอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับหุ้นสตาร์ทอัพหุ้นเทคโนโลยีอะไรที่มันแบบ growth ultra growth รุนแรงนะอาจจะมีความล้อไปกับตลาดหุ้นนะครับแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นเหมือนทรัพย์สิน hedging นะกันความเสี่ยงการเงินเฟ้ออะไรต่างๆนะคล้ายๆกับทองคำมากกว่านะครับซึ่งหลายครั้งเนี่ยเฮ้ยมันก็ดู relate กับมีความ correlation กับทางตลาดหุ้น แต่วันนี้เนี่ยทำไมบิตคอยน์เนี่ยดูเหมือนจะ correlate กับทองคำครับแล้วก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเงินเฟ้อก็ได้นะครับซึ่งมีบทความหนึ่งเนี่ยน่าสนใจมากครับพูดว่า Uptober นะครับก็เป็นคำล้อนะว่า October ถูกไหม October คือเดือนตุลานะครับ Uptober เนี่ยก็คือตุลาขาขึ้นผมก็เรียกประมาณนั้นแล้วกันนะครับซึ่งล่าสุดถูกไหมครับเดือนตุลาเนี่ยนะครับมีเงินกว่า160 billion หรือประมาณ 160,000 ล้านเหรียญนะครับเข้าสู่ตลาดคริปโตนะครับแล้วก็บอกว่าท่ามกลางเนี่ย rate นะครับของธนาคารกลางต่างๆเนี่ยก็ร่วงลงด้วยครับคำว่า rate ของเขาเนี่ยเขากำลังจะบอกถึงเรื่องการอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับเมื่อหักเงินเฟ้อแล้วเนี่ยนะฮะมันติดลบทำให้คนกำลังมองว่าเฮ้ยเงินเขาเสื่อมสูญเสียหรือเสื่อมค่าหรือเปล่าครับจากการรายงานบอกนะครับเพียงแค่แบบไม่กี่วันน่ะเดือนตุลาเนี่ยนะครับมีเม็ดเงินไหลเข้ามา 160,000 ล้านถึงแม้ทำให้ตลาดคริปโตโดยรวมเนี่ยนะครับโตขึ้นจาก 1.9 trillion เป็น 2.065 trillion เลยนะครับซึ่งก็มีคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการเติบโตถึง 8% ด้วยกันครับในขณะเดียวกันเนี่ย real rate นะครับหรืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงของหลายๆประเทศต่างๆเนี่ยนะครับก็มีคนมาโพสต์นะครับก็คือติดลบนั่นแหละนะครับเช่นอาร์เจนตินาเนี่ย หักดอกเบี้ยหักเงินเฟ้อนะดอกเบี้ยหักเงินเฟ้อเนี่ยลบ 13% นะครับโปแลนด์ลบ5นะฮะ US ลบ 5.2 นะครับ US ที่ก็โดนเยอะเหมือนกันนะเปรูลบ4ยูโรโซนลบ 3.9 นะครับแคนาดาบราซิลติดลบกันหมดเลยหมายความว่าวันนี้เนี่ยคุณถือหรือว่าคุณฝากเงินต่างๆในสกุลต่างๆนานาของโลกนี่นะครับโดยรวมแล้วนะหักลบกบหนี้เงินเฟ้อเนี่ยคุณขาดทุนนะฮะซึ่งทำให้คุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยนะครับก็ออกมา retweet นะครับพร้อมกับซัดยับเลยนะครับเรื่องของการพูดถึงเงินเฟ้อนะฮะแต่ผมขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับคือคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่ลงทุนบิตคอยน์ด้วยเหตุผลเรื่องของเงินเฟ้อกับการรักษาความมั่งคั่งเขาบอกมันเป็นเหมือนทองคำในยุคดิจิตอลนะครับแล้วมันจะมาแทนทองคำด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยไมเคิลเซเลอร์อาจจะไม่ได้มองบิตคอยน์เป็นเหมือนหุ้น tech นะแต่มองเหมือนแบบ hedging เงินเฟ้อนะครับสิ่งที่เขาบอกว่าทำไมคนทั้งโลกเนี่ยนะครับหรือบริษัทต่างๆทั้งโลกเนี่ยจะต้องไหลเอาเงินไหลเข้าสู่บิตคอยน์เขาบอกว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับเปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งครับที่มันละลายตลอดเวลาละลายเร็วมากเลยนะครับทำให้คนที่มี company มีบริษัทต่างๆนานาเนี่ยนะครับพอ valuation ของคุณหรือแบบมูลค่าบริษัทของคุณเนี่ยถ้าไม่เติบโตนะถ้ามันอยู่ที่นิ่งๆนะมันจะโดนเงินเฟ้อกัดกินนะครับจนแบบว่ามูลค่าคุณหายลงไปเรื่อยๆครับนั้นเนี่ยคนก็ต้องเอาเงินมาไล่ซื้อหุ้นตัวเองคืนเพื่อจะรักษามูลค่าอารมณ์เหมือนแบบเลือดมันไหลออกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งดู Twitter เนี่ยก็คงเห็นภาพได้ชัดนะครับเขาบอกว่าตอนนี้มัน <laughs> โอเคเหมือนเลือดไหลอ่ะคุณก็ต้องซื้อ Bitcoin เพื่อ hedging มันได้แล้วนะครับ turn liability to assets นะครับหรือว่าเอาให้เป็นพวกหนี้สินของคุณที่มันเสื่อมค่าลงไปเนี่ยให้มันเป็น asset ซะเถอะครับหากใครตามบทความของคุณไมเคิลเซลเลอร์นะครับหรือว่าคุณเคที่วูดเองก็ตามเนี่ยก็จะบอกว่ามีคำพูดหนึ่งนะที่บอกประมาณว่าเฮ้ยบริษัทมหาชนหลายๆที่เนี่ยควรจะเก็บบิตคอยเอาไว้เป็น reserve ด้วยนะครับดังนั้นหากมองดูภาพรวมนะคุณจะเห็นภาพตอนนี้เงินเนี่ยครับเริ่มไหลเข้าสู่ทรัพย์สินที่เป็น hard asset นะครับอย่างเช่นทองคำนะหรือแม้กระทั่งบิตคอยก็ได้นะครับอีกอันนึงเนี่ยที่เงินเข้าไม่แพ้กันนั่นคือตัวดอลลาร์นั่นเองนะครับสำหรับคนบางคนอาจจะฟังรู้สึกว่ามันย้อนแย้งนิดหนึ่งนะครับคุณจะรู้สึกว่าเท่านี้ดอลลาร์แข็งเนี่ยทองคำเนี่ยจะต้องร่วงถูกไหมฮะแต่วันนี้เนี่ยทองดอลลาร์เนี่ยครับขึ้นนะครับอยู่ที่94ดอลลาร์นะครับ dollar index เนี่ย94นะครับแต่ทองเนี่ยกลับขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็บิตคอยอะไรก็ขึ้นไปด้วยเนาะแปลว่าเฮ้ยดอลลาร์เนี่ยอาจจะอยู่ในสถานะที่เป็น safe haven asset ครับจริงอยู่ถึงแม้ว่ามันจะเสื่อมค่านะครับจะแบบว่าไม่ทันเงินเฟ้อก็ตามเนี่ยแต่ในมุมของคนหลายคนยังคิดว่าถ้าวันนี้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเกิดอะไรก็ตามต่างๆนานาเนี่ยครับดอลลาร์เนี่ยเป็น asset ที่แข็งโป๊กนะครับเมื่อเทียบกับสกุลอื่นๆด้วยครับในส่วนของ Bitcoin เองนะครับต้องยอมรับว่าในช่วงหลังๆเนี่ยโดน FUD ไปเยอะนะครับเรื่องของจีนเองก็ตามที่แบนกันเยอะนะครับก็มีคนมาตั้งแซวนะคุณปอมบอกว่าตั้งแต่ China แบนจีนนะเอ้ยไม่ใช่ China แบน Bitcoin เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยสูงไปเกินกว่าที่ตอนที่ China ยังไม่แบนอีกนะฮะแถมการใช้งานยังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับและถ้าใครไปดูในกราฟเดือนตุลาทุกๆปีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นกราฟที่คล้ายๆทรงเดียวกันเนาะในสายคริปโตจะรู้เลยว่าตุลาเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่ขาขึ้นนะฮะคือกันยาเนี่ยเขาเรียกว่าหมาหงอยนะกันยาเดือนแห่งความหมาหงอยนะครับเพราะว่ากันยาจะซึมใช่ไหมฮะนี่คือกราฟในปี 2020 นั่นเองจะเห็นภาพไหมครับตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เดือนตุลานะครับเดือน save เดือนตุลาเนี่ยก็จะค่อยๆค่อนข้างซึมๆนะแต่พอถัดจากนั้นนั่นแหละครับราคาเนี่ยขึ้นสูงดีดเลยนะครับซึ่งก็เป็นไปได้ว่าในตุลาเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นขาขึ้นหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องพิจารณาเองนะครับแต่เห็นด้วยนะว่าเรื่องของราคาเนี่ยครับผ่านวันที่1มาปุ๊บโอ้โหราคาบิตคอยน์เนี่ยดีดจากจุดต่ำสุดประมาณเกือบ 40,000 วันนี้นะครับแล้วก็ขึ้นประมาณ 48,000 เลยนะฮะผมก็แอบแซวนะว่าเฮ้ยเงินเดือนออกแล้วเหรอนะครับชาวเมาทั่วโลกเอาเงินเดือนมาซื้อบิตคอยน์ไงราคามันก็เลยขึ้นนะครับแต่ปลายปีนี้จะเป็นดั่งใจหวังหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมารอดูด้วยกันนะครับโอเคมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะฮะคลิปนี้จะพูดถึงเหตุการณ์ที่ค่อนข้างแปลกครับนั่นก็คือเรื่องของการกลัวในการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งคุณโรเบิร์ตคิโยซากิก็บอกว่าอาจจะเกิดในช่วงเดือนตุลานี้นะฮะโอ้โหก็เดือนนี้เลยนะครับค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันนะฮะอีกอันนึงเนี่ยก็คือเรื่องของ inflation หรือเงินเฟ้อนั่นเองนะครับมีคนเขานักวิเคราะห์บอกว่าตอนนี้เนี่ยครับ real rate นะครับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยเมื่อหักเงินเฟ้อแล้วเนี่ยติดลบยับเลยนะครับคุณไมเคิลเซเลอร์ก็ได้ทีเลยบอกว่าเห็นไหมล่ะคุณถือสกุลอื่นๆนะถือเป็น asset ต่างๆในสกุลอื่นๆนะบางครั้งมันมูลค่ามันสูญหายไปเรื่อยๆจากเงินเฟ้อนะเปรียบเสมือนแบบภูเขาน้ำแข็งที่รอวันละลายนะครับนั้นเนี่ยควรจะเปลี่ยนพวกหนี้สินเป็นทรัพย์สินได้แล้วนั่นคือ Bitcoin นั่นเองครับเพราะอารมณ์คนทั้งกลัวเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยครับกลัวเรื่องของการ crash เนี่ยทำให้ดัชนีต่างๆที่เกี่ยวกับหุ้นนะครับ NASDAQ อะไรก็ไม่ค่อยขึ้นทรงๆแถมย่อลงไปด้วยครับแต่กับการที่เป็น safe asset safe haven asset อย่างเช่นทองคำนะครับเงินดอลลาร์ก็ดีดขึ้นนะครับแล้วก็ Bitcoin เนี่ยก็ดีดขึ้นเหมือนกันครับ ซึ่งหลายคนก็สงสัยนะว่า Bitcoin ที่ตกลงคุณจะมี correlation กับอะไรกันแน่นะ เพราะว่าเอาไหมเมื่อก่อนก็บอกเป็นหุ้น เมื่อก่อนก็บอกเป็นทองคำเดี๋ยวอะไรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่า Bitcoin อ่ะคือเหมือนเป็นทองคำที่มีการ growth เหมือนหุ้น tech หุ้นเทคโนโลยีประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีตลาดของมันเองแล้วที่ไม่ต้องขึ้นตรงต่อใครขนาดนั้นนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยเดือนตุลาเองก็เป็นเดือนที่ขาขึ้นของคริปโตเคอเรนซีของ Bitcoin อยู่แล้วนะ และซึ่งเดือนนี้แค่เปิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับมีเงินเข้าสู่ตลาดคริปโตกว่า 160,000 ล้านเหรียญเลยนะครับทำให้ราคาหรือ Market Cap เนี่ยโตขึ้นมา 8%เลยครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะจบเลยยังไงก็รอติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะ และใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็กดสมัครสมาชิก Subscription Membership ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ห้องเรียนวงในรอท่านอยู่นะฮะ ก็มีresearch ต่างๆนะที่แบบไปเป็นซื้อมาเป็นพรีเมียมเนี่ยมาเล่าให้ฟังมาตีฟังว่าเฮ้ยบรรดานักวิเคราะห์นักวิจัยเนี่ยเขากำลังเห็นอะไรทั้งตัวเลขกราฟต่างๆนานาเนี่ยที่ถ้าเรามีข้อมูลเยอะเนี่ยเราก็ตัดสินใจในการลงทุนได้ดีขึ้นด้วยนะครับทั้งมีทั้ง macro ทองคำ DeFi คริปโต Bitcoin Ethereum ก็มีค่อนข้างครบเลยนะครับขอบคุณที่นั่งฟังจนจบนะครับแล้วขออภัยในความไม่สะดวกที่แบบน้องต้องอุ้มน้องด้วยนะครับพอดีไลฟ์คุยคุยอยู่น้องร้องนะฮะก็เลยต้องเรียกมาอุ้มแล้วก็ต้องมาต่อคลิปนะครับถ้าติดขัดไงขออภัยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจด้วยนะเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.